ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่เนียง
อร่อยไหม
ยังไม่ชิมเลย
<laughs> ชิมสิลูกชิมให้น้าเนียงดูสิหนูมูจูมาทำไมมูจูเนี่ย แบ่งมูจูอันหนึ่งสิ อ่ะโอ้ดูทำท่า
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาแบ่งมูจูอันหนึ่งไหมมูจูบอกมูจูเอาให้มูจูอันหนึ่งให้มูจูมาทางนี้ มูจู come say มูจู come มูจู come here ยื่นไปให้มูจูอันหนึ่งลูก <laughs> เอาออกจากกล่องแล้วให้มันให้เขาอย่างเงี้ยปึ๊บอย่างเงี้ย เออเดี๋ยวมาแล้วนั่นแหละเออเอาอันเล็กๆให้ มาแล้ว no มูจูอร่อยไหมบอกมูจูถามมูจูสิ
คุณมูจู ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> โอเค ขอบคุณครับระเดียงนพร นั่งเล่นกับเด็กอยู่ มีนพรมาส่งอาหารให้ขอบคุณมาก
ต้องทำเหรอ
ค่ะระเดียงทำสวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนด้วยนะ นี่ก็ทำสิ สวัสดีวันสงกรานต์
สวัสดีวัน
วันสงกรานต์สวัสดีครับ
Is that today?
Today is the 15. Yes, normally have to be holiday สงกรานต์นะลูกแต่ว่านี่แหละเป็นโควิดไงเขาก็เลยไม่ให้นั่นน่ะเขาไม่ให้เล่นหรอกปกตินิโก้จำได้ไหมทุกปีนิโก้ต้องไปเล่นแล้วจำได้ไหมครับ ไหนขอไปชิมดูอันนึงอ่ะป้อนแม่แม่ถือกล้องอยู่ โอ้โห อร่อยมาก โอเค
อร่อยมาก
อร่อย คนนั้นก็ยังไม่ไปอีกเจ้านั้น <laughs> โอเคไปกินต่อแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะน้าเนียงนพร สวัสดีครับพี่ครับ